หน้า 27 ขวดน้ำเต้นรำ บูรณาการทักษะทางคณิตศาสตร์ ลากเส้นจับคู่ภาพขวดน้ำด้านบนและด้านล่างให้สัมพันธ์กัน ภาพด้านบนมีภาพอะไรบ้างคะ ขวดใส่น้ำเกือบเต็มขวด ขวดใส่น้ำเกินครึ่งขวด ขวดใส่น้ำแค่ครึ่งขวด มาดูภาพด้านล่างกันบ้างค่ะ ขวดใส่น้ำเกินครึ่งขวด คว่ำในถังน้ำ ขวดใส่น้ำเกือบเต็มขวด คว่ำในถังน้ำ ขวดใส่น้ำแค่ครึ่งขวด คว่ำในถังน้ำ เด็กๆทำการทดลองและลากเส้นจับคู่ภาพที่สัมพันธ์กันค่ะ ขวดใส่น้ำเกือบเต็มขวด ถ้าคว่ำในถังน้ำจะเป็นภาพแบบไหนคะ ลากเส้นจับคู่เลยค่ะ ขวดใส่น้ำเกินครึ่งขวด ถ้าคว่ำในถังน้ำจะเป็นภาพไหนคะ ลากเส้นจับคู่เลยค่ะ ขวดใส่น้ำแค่ครึ่งขวด ถ้าคว่ำในถังน้ำจะเป็นภาพไหนคะ ลากเส้นจับคู่เลยค่ะ โอ้ เก่งจังเลย ทำแบบฝึกเสร็จแล้ว ดูที่มุมบนด้านขวา เด็กๆคิดว่าผลงานนี้เป็นอย่างไรคะ เลือกระบายสีในภาพเลยค่ะ ดีมาก พอใช้ หรือปรับปรุง แล้วพบกันใหม่ในแบบฝึกต่อไปนะคะ